วิธีการเปลี่ยน Collimator Lens ของปืนเลเซอร์รุ่น SUP ยี่สิบสาม ที อันดับแรกให้ทำการถอดสาย คิว บี เอช ใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ สอง ไขน็อตทั้ง สาม ตัวเพื่อนำ คิว บี เอช Protective Sleeve หกสามสามห้า ออกมา จะสังเกตเห็นตัวล็อกตรงปลาย หมุนไปทางขวาแล้วนำตัวล็อกออกมา เมื่อนำตัวล็อกออกมาแล้วจะสังเกตเห็น บูชรอง Collimator Lens และแหวน ทำการนำส่วนประกอบทั้ง สาม อย่างออกมา เราจะใช้ Collimator Lens ดี สิบหก คูณ เอฟ หกสิบ ที ห้า ทำการเปลี่ยน Collimator Lens โดยเราจะใช้แหวนใส่เป็นอันดับแรก หลังจากนั้นให้ใส่ Collimator Lens โดยเลนจะมีฝั่งเลนนูนและเลนเว้า ให้นำเลนนูนอยู่ด้านบนเสมอ และใส่บูชเข้าที่เดิม หลังจากนั้นให้ใส่ตัวล็อก และกลับด้านให้ตำแหน่งตัวล็อกอยู่ด้านล่าง เพื่อง่ายต่อการหมุนล็อก เมื่อหมุนล็อกเสร็จแล้ว ให้ทำการนำ คิว บี เอช Protective Sleeve หกสามสามห้า กลับเข้าที่เดิม โดยสังเกตตำแหน่งจุด mark ของตัว Protective Sleeve หกสามสามห้า ต้องตรงกับตัวน็อต และทำการล็อกน็อตทั้ง สาม ตัว